เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ดูต่อในข้อที่ สิบหก นะครับ ลูกบาศก์ A B C D E F G H นะครับ มีแต่ละด้านยาว สิบสอง หน่วยดังรูป โจทย์ถามว่าระนาบที่ตัดผ่านจุด B D dog และก็จุด E เนี่ย กับระนาบที่ตัดผ่านจุด C F H นะครับ อยู่ห่างกันเป็นระยะทางกี่หน่วยนะครับ ช้อย A ตอบ square root สาม B boy สอง square root สาม C ตอบสาม root สาม แล้วก็ D dog ตอบสี่ square root สาม นะครับ โอเคนะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นการถามว่าเอ่อไอ้เจ้า B D dog E เนี่ยนะครับ นี่อันนี้คือระนาบระนาบหนึ่งใช่ไหมฮะ ชึบฟอร์มกันกลายเป็นระนาบระนาบหนึ่งกับอีกระนาบหนึ่งด้านหลังครับ คือ C F เอ่อ C F H นะครับ ตรงนี้เลย ชึบ เนี่ยสองระนาบนี้นะครับ มันอยู่ห่างกันเป็นระยะทางทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ อ่ะ อันนี้คือลักษณะของโจทย์เรา ข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะยากมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ได้เคยเปิดข้อสอบ IJSO ปีเก่าๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปีที่ผ่านมานะครับ ปีปีก่อนหน้านี้ปีหนึ่งนะครับ เป็น IJSO ครั้งที่เก้านะครับ ก็มีการเอาข้อสอบลักษณะนี้มาออกด้วยนะครับ โดยเป็นข้อสอบในข้อที่ สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลอกโจทย์นิดนึงนะครับ เอ่อ ข้อสอบ IJSO ปีที่เก้านะครับ มันคล้ายๆกับข้อสอบต่อเนื่องกันนะฮะ เอ่อ เขาบอกแบบนี้ครับ ให้ A B C D E F G H เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นลูกบาศก์ที่มีนะครับ ที่มีแต่ละด้าน ยาวด้านละ สิบสอง หน่วยเหมือนกันนะครับ และเส้นทแยงมุม เอ จี นะครับ ตัดระนาบ บี ดี อี ที่จุด P ดังรูปนะครับ ส่วนของเส้นตรง เอ พี จะมีความยาวกี่หน่วยนะครับ โจทย์ให้รูปมาลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือเราเราจะมีลูกบาศก์นะครับ ชึบ Oops โอเค A B นะครับ A B C D dog E F G นะครับ H อยู่ด้านหลัง ไม่ได้เขียนนะครับ อ่ะ โอเค เขาลากแบบนี้ครับ ลาก D B E อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือลักษณะโจทย์ของข้อสอบปีที่แล้วนะครับ IJSO ครั้งที่เก้า หน้าตาคล้ายๆกันเลยถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าเขาก็มีลากเส้นมาให้ การลากเส้นตัวนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นตัวตัวหนึ่งที่ค่อนข้างช่วยเราเยอะนะครับ การลากเส้น เอ จี มาเนี่ย เดี๋ยวเราลองทำข้อนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปข้อ IJSO ปีปีที่สิบนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นคำใบ้แล้วกันนะครับ ใครที่เมื่อกี้ยังไม่ได้ลองทำนะครับ กดวิดีโอ pause ไว้ก่อนนะครับ ลองทำข้อนี้ก่อนก็ได้ ถามว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ พี เนี่ยจะยาวทั้งหมดกี่หน่วย โอเคเนาะ งั้นพี่เริ่มเลยนะครับ แนวคิดสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เอ่อ เริ่มต้น เอ จี ลากมาปุ๊บ มันตั้งฉากนะครับ มันตั้งฉาก แปลว่า เอ พี ตรงนี้เนี่ย มัน มันคือ คือถ้าเกิดว่าเรามองเป็นพีระมิดใช่ไหมฮะ เรามองเป็นพีระมิด A B D E นะครับ มองออกไหม อันนี้คือพีระมิด A B D E เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับ อ่ะ พิจารณา นะครับ พีระมิด A B D E นะครับ เราจะมองเป็นปริมาตรสองมุมมองนะครับ ปริมาตร ปริมาตรนะครับ ปริมาตรของพีระมิดมีค่าเท่ากับหนึ่งในสามคูณอยู่กับอะไรครับ คูณอยู่กับพื้นที่ฐานนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับความสูง ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับฐาน อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองให้ บี ดี อี เป็นฐานนะครับ มองให้ บี ดี อี เป็นฐานนะ พี่ก็เขียนแบบนี้ครับหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับพื้นที่ของสามเหลี่ยม พื้นที่ของสามเหลี่ยม บี ดี อี นะครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม บี ดี อี คูณอยู่กับความสูงครับ ความสูงคือ เอ พี ทีนี้ ปริมาตรเนี่ยมันสามารถมองได้หลายมุมนะครับ เพราะว่าเราถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนฐานเปลี่ยนความสูงไปเนี่ยก็ก็ได้มุมมองปริมาตรอีกมุมอีกมุมหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่มองใหม่พี่มองให้ เอ ดี อี เป็นฐานนะครับ มองให้ เอ ดี อี เป็นฐาน ความสูงของพีระมิดเนี่ยก็จะกลายเป็น เอ บี ถูกไหมครับ เพราะมันลากมาตั้งฉากเหมือนกัน เอ บี ตั้งฉากกับ เอ ดี อี เห็นไหมครับ หรือมีค่าเท่ากับหนึ่งในสามคูณอยู่กับพื้นที่อะไรครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ดี อี คูณอยู่กับความสูงความสูงคือ เอ บี นี่เลยนะครับ กลายเป็นสมการของเรา เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เท่ากันนะครับ พอเป็นปริมาตรเหมือนกันก็จับมาเท่ากันได้เลย โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับพื้นที่ของสามเหลี่ยม บี ดี อี นะครับ คูณอยู่กับความสูง เอ พี ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งในสามคูณอยู่กับพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ดี อี คูณอยู่กับความสูง เอ บี อ่ะหนึ่งส่วนสามก็ตัดกันไปนะครับชึบชึบสามเหลี่ยม บี ดี อี ครับสามเหลี่ยม บี ดี อี พี่นาสามเหลี่ยม บี ดี อี นิดนึง สังเกตนะครับว่าสามเหลี่ยม บี ดี อี เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามองออกไหมครับ เอ ดี ตรงนี้เนี่ยยาว สิบสอง หน่วยใช่ไหมครับ เอ อี ยาว สิบสอง หน่วย อี เอฟ ก็ยาว สิบสอง หน่วย ทุกด้านยาว สิบสอง หน่วยเหมือนกันหมด แล้ว เอ อี ดี นะครับ เอาใหม่ครับ อี เอ ดี อี เอ ดี ก็เป็นมุมฉาก ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นโดยพีทาโกรัสแล้วเนี่ยเราจะได้ว่า ดี อี ก็มีความยาวเท่ากับ ดี อี กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ สิบสองกำลังสองบวกอยู่กับ สิบสองกำลังสองถูกไหมครับ ก็มีค่าเท่ากับ สอง เท่าของ สิบสองกำลังสองเพราะฉะนั้น ดี อี ก็จะมีความยาวเท่ากับสองเอ่อสิบสอง square root สองหน่วยนั่นเองนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ในทำนองเดียวกันเรามองเราลองมอง บี ดี บ้างนะครับ บี ดี ก็เกิดจากอะไรครับ บี ดี ก็เกิดจากเอ่อสามเหลี่ยม ดี ซี บี นะครับ สามเหลี่ยม ดี ซี บี มี C เป็นมุมฉากใช่ไหมครับ ดี ซี ยาว สิบสอง บี ซี ยาว สิบสอง โดยพีทาโกรัสนะครับได้เหมือนกันเลยนะครับว่าเอ่อ บี ดี ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง square root สอง หน่วย ในทำนองเดียวกันครับ บี อี ก็ยาวเท่ากับ สิบสอง square root สอง หน่วยนะครับผม ในทำนองเดียวกันนะครับเอ่อ บี อี และ บี ดี ก็เท่ากับ สิบสอง square root สอง หน่วย เพราะฉะนั้นนะครับ ดังนั้น สามเหลี่ยม บี ดี อี ก็เลยกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ด้านเท่าที่มีด้าน ที่มีความยาวด้านนะครับ สิบสอง square root สอง โอเคเนาะแทนค่าเลยนะครับ สูตรของเอ่อสูตรของสามเหลี่ยมนะครับ สูตรของสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยม บี ดี อี มีพื้นที่เท่ากับ root สามส่วนสี่นะครับ คูณอยู่กับด้านกำลังสอง ด้านคือ สิบสอง square root สองใช่ไหมครับ ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ เอ พี นะครับ คูณอยู่กับ เอ พี มีค่าเท่ากับฝั่งขวามือครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ดี อี สามเหลี่ยม เอ ดี อี นะครับ เห็นไหมครับว่ามีมุม A เป็นมุมฉาก พื้นที่ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูงนะครับ ฐานคือ เอ อี สูงคือ เอ ดี ก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับ สิบสองคูณสิบสอง แล้วก็คูณกับ เอ บี ครับ เอ บี ก็คือ สิบสอง อีกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้แค่แก้สมการนะครับ เราก็จะได้ความ ยาวของส่วนของเส้นตรง เอ พี นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ทำพี่ทำต่อให้จบก่อนนะครับ สองตัดใช่ไหมครับ สองตัดก็นี้กลายเป็นเลขสอง square root สองกำลังสองก็ตัดกับเลขสองข้างหน้านะครับ ก็กลายเป็นตัดชึบๆนะครับ พี่ตัดข้างในเลยแล้วกัน สิบสองกำลังสองนะครับ ก็ตัดกับ สิบสอง ตรงนี้สองตัวนะครับ ก็หายไป เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ากลายเป็น square root สาม เอ พี นะครับ อันนี้พี่ทำเร็วนิดหนึ่งนะ มีค่าเท่ากับ สิบสอง ถูกไหมครับ นั่นคืออะไรครับ นั่นคือ เอ พี ตรงนี้ก็จะยาวเท่ากับ สิบสอง ส่วน square root สาม หน่วยนะครับ หรือเอา square root สามคูณเข้าหารออกนะครับ คูณทั้งบนทั้งล่าง เพื่อที่ทำให้ตัวส่วนไม่ติด square root นะครับ ก็จะกลายเป็น ข้างบนคูณกันกลายเป็น สิบสอง square root สาม นะครับ ข้างล่างคูณกัน root สามคูณกันสองตัวครับ กลายเป็นเลข สาม สามตัด สิบสอง กลายเป็นสี่นะครับ สามตัด สิบสองชึบกลายเป็นสี่ เพราะฉะนั้น เอ พี ก็ยาวเท่ากับ สี่ square root สาม หน่วย โอเคนะครับ พอเห็นภาพเนาะนะครับ ทีนี้พอกลับมาที่ตัวโจทย์ของเราก็จบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลากเส้น เอ จี นะครับ เราลากเส้น เอ จี มาจื๊บแบบนี้นะครับ จะได้ว่าความยาวของเอ่อความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ พี คือ สี่ square root สาม ถูกไหมครับ แปลว่าตรงนี้นี่คือ สี่ square root สาม นี่เลยนะครับ อ่า พี่ตั้งชื่อว่าจุด P อ่ะ อันนี้เหมือนกันครับ C เอ จี เนี่ยตัดกับระนาบ ซี เอฟ เอช ที่จุด Q แล้วกันนะครับ มันสมมาตรกันนะครับ เลยสามารถบอกได้ว่า จาก โจทย์ข้อที่แล้วนะครับ จากโจทย์ข้อ ที่ผ่านมานะครับ ที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ย จะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า เอ พี มีความยาวเท่ากับ คิว จี นะครับ เท่ากับ คิว จี เท่ากับ สี่ square root สาม หน่วยนะครับ แต่ว่าความยาวของ เอ จี คืออะไรครับ ความยาวของ เอ จี สามารถหาได้ไหมเอ่ย อ่ะ จริงๆรูปนี้นะครับ พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นรูปที่พวกเราน่าจะพอคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามาทำข้อสอบ IJSO ตรงนี้เนี่ย พี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยสามารถหาความยาวของเส้นทแยงมุมได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะแต่สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยรู้นะครับว่าความยาวเส้นทแยงมุมของ เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยสี่เหลี่ยม มุมฉากตรงนี้เนี่ยมันคือเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะพี่สมมุติเป็น general case เลยละกัน สมมุติว่าด้านตรงนี้ยาว A นะครับ กว้าง A ยาว B สูงสัก อ่ะลึกลึกสัก C cat ละกันอ่ะ จริงๆต้องบอกว่าเอ่อยาว B กว้าง C สูง A อะไรประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะสมมุติว่ากล่องหน้าตาลักษณะประมาณนี้ ต้องการหาความยาวของเส้นทแยงมุมถูกไหมครับ อันดับแรกครับเราเริ่มจากตัวที่ง่ายๆก่อน อย่างเช่นเราอาจจะเริ่มจากการลากเส้น เอ บี ก่อนนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นมุมฉากถูกไหมครับแสดงว่าไอ้เส้นสีฟ้าของเราเนี่ย เส้นสีฟ้าตรงนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับ square root เท่าไหร่ครับ square root a กำลังสองบวกด้วย b boy กำลังสองนะครับ เนื่องจากว่าไอ้เจ้าเส้นสีฟ้าเนี่ยมันอยู่ในระนาบเดียวกับ เดียวกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างหน้าเห็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างหน้าเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเส้นสีฟ้าก็ย่อมตั้งฉากกับ ตั้งฉากกับความยาว c cat เห็นไหมครับตรงนี้ย่อมตั้งฉากกันอีก เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่าความยาวของเส้นสีแดงนะครับมีความยาวเท่ากับ square root ของอะไรครับ square root ของเจ้า square root a กำลังสองบวก b boy กำลังสองกำลังสองอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกอยู่กับข้างนอกครับคือ c cat กำลังสอง นี่คือความยาวของเส้นทแยงมุมครับ square root กับกำลังสองก็ตัดกันทิ้งไปนะครับเหลือแค่ square root ของอะไรครับของ a กำลังสองบวก b boy กำลังสองบวก c cat กำลังสองนั่นเองเนาะนะครับเป็นคำตอบ ทีนี้สำหรับในกรณีนะครับในกรณีที่ เป็น ลูกบาศก์นะครับเป็นลูกบาศก์ A ก็จะมีความยาวเท่ากับ b boy เท่ากับ c cat ถูกไหมครับเพราะว่าด้านทั้งหมดเนี่ยยาวเท่ากัน แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า ความยาว ของเส้น ทแยงมุมนะครับก็จะมีความยาวเท่ากับ square root ของพี่สมมุติให้เป็น a ทั้งหมดเลยนะครับ ก็กลายเป็น a กำลังสองบวก a กำลังสองบวก a กำลังสองนะครับ หรือมีความยาวเท่ากับ square root ของ สาม a กำลังสอง สามารถถอด a ออกมาได้ถูกไหมครับเนื่องจาก a เป็นค่าบวกอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ absolute กลายเป็น a square root สามหน่วย โอเคนะครับอันนี้คือความยาวของตัวเส้นทแยงมุม เพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับโจทย์เรานะครับลูกบาศก์เห็นไหมฮะลูกบาศก์มี ความยาวของแต่ละด้านคือสิบสองหน่วย เนื่องจากลูกบาศก์ มีเส้นทแยงมุมนะครับ เส้นทแยงมุม เอ จี นะครับ เอ จี มีค่าเท่ากับ สิบสอง square root สามหน่วยถูกไหมครับ จึงสามารถสรุปได้ว่าอะไรครับ นั่นคือ พี คิว นะครับ พี คิว หรือระยะห่าง ของ ทั้งสองระนาบนะครับทั้งสองระนาบ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ จี ลบ เอ พี ลบ คิว ซี คิว จี ถูกไหมครับ ก็กลายเป็น สิบสอง square root สามนะครับ สิบสอง square root สาม ลบสี่ square root สามลบอยู่กับสี่ square root สาม ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับลบแปด root สามก็กลายเป็นสี่ square root สามหน่วยนั่นเองนะครับแปลว่า เอ พี ยาวเท่ากับ พี คิว ยาวเท่ากับ คิว ซี เลยเนาะนะครับ เท่ากับเท่านี้หน่วย ตรงกับ choice ข้อ D dog เลยนะครับ สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่อิงโจทย์เก่านะครับ อันดับแรกคือเราต้องลากเส้น เอ จี ถูกไหมครับ แล้วเราจะหาความยาวของ เอ พี ก่อนนะครับ โดยที่ P มันเป็นจุดที่เกิดจากการที่เส้นทแยงมุม เอ จี ตัดกับระนาบ บี ดี อี จุด Q เกิดจากการที่เส้น เอ จี นะครับ ตัดกับระนาบ ซี เอฟ เอช นะครับ เราหา เอ พี ก่อนนะครับ และ เอ พี ก็มีความยาวเท่ากับ Q คิว จี ถูกไหมครับ และสุดท้ายก็คือเอ่อเราหาความยาวของเส้นทแยงมุม เอ จี นะครับ แล้วก็จับมาลบกัน อ่ะ อันนี้คือจริงๆ อันนี้คือไอเดียนะครับ เพียงแต่ว่าโจทย์ข้อที่แล้วเนี่ยมันมันเป็นคำบอกใบ้ที่ดีนะครับ เพราะว่า ข้อสอบปีก่อนหน้านี้นะครับ มีคำใบ้นิดนึงโดยการลากเส้น เอ จี มาให้ด้วยนะครับ จริงๆจริงๆเขาต้องลากมาให้อยู่แล้วเนาะนะครับ เพียงแต่ว่า มันเป็นโจทย์ที่คล้ายๆกับว่ามันต่อเนื่องกันเลยเนาะนะครับ ถ้าใครดูข้อสอบ ข้อนี้มาเนี่ย มันก็สามารถทำทำได้ต่อเนื่องได้ค่อนข้างเร็วนะครับ โจทย์เขาบอกว่าคล้ายๆกันเลยนะครับ ว่ามีลูกบาศก์ตัวนี้ความยาวด้านละ สิบสอง หน่วย เส้นทแยงมุมตัดกับ บี ดี อี ที่จุด P นะครับ ถามว่า เอ พี ยาวเท่ากับเท่าไหร่ แนวคิดของเรานะครับ คือเราจะมองปริมาตรใน สอง มุมมองนะครับ ปริมาตรของพีระมิด เอ บี ดี อี ในมุมมองแรกคือมองให้ บี ดี อี เป็นฐาน มองให้ เอ พี เป็นความสูงนะครับ ปริมาตรมีสูตรว่าหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับพื้นที่ฐานคูณสูงใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม บี ดี อี คูณอยู่กับความสูง เอ พี หรืออาจจะมองได้ว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับฐานฐานคือ เอ ดี อี ครับ พื้นที่ เอ ดี อี คูณ คือ เอ บี มองได้สองมุมนะครับ เราก็จับทั้งสองตัวนี้จับมาเท่ากันเลยนะครับ พี่ก็เลยได้ว่า หนึ่งส่วน สามคูณอยู่กับพื้นที่ของ บี ดี อี คูณ เอ บี เอ พี นะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับพื้นที่ของ เอ ดี อี คูณ เอ บี หนึ่งส่วนสามตัดทิ้งกันไปนะครับ แล้วก็เนื่องจาก ที อี นะครับ ดี อี บี อี ดี บี ยาวเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวด้านคือ สิบสอง square root สองหน่วย สูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ คือ root สามส่วนสี่คูณด้านกำลังสอง ก็ใส่เลยครับ root สามส่วนสี่คูณความยาวด้าน สิบสอง square root สองกำลังสองคูณ เอ พี เท่ากับหนึ่งในสองคูณอยู่กับอะไรครับ คูณอยู่กับ เอ่อ เท่ากับ พื้นที่ของ เอ ดี อี เอ ดี อี ก็คือหนึ่ง หนึ่งในสองคูณอยู่กับฐานคูณสูงใช่ไหมครับ พื้นที่สามเหลี่ยม คูณอยู่กับ เอ บี เอ บี คือ สิบสอง หน่วยนะครับ ก็ลากมาเขียนมานะครับ เพราะนั้นตอนนี้เราก็เลยได้ว่าความยาวของ เอ พี เท่ากับสี่ square root สามหน่วย เพราะฉะนั้นนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็รู้ว่า เอ พี ยาวเท่ากับ คิว จี นะครับ เพราะว่ามันสมมาตรกันมันเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยนะครับ เท่ากับสี่ square root สามหน่วย เหลือสุดท้ายแล้วครับ คือหาความยาวของเส้นทแยงมุม เอ จี เอ จี หาได้จากอะไรครับ หาได้จาก square root ของ A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C cat กำลังสอง ถ้าความยาว เอ บี ซี เป็นความยาวของ ด้านของเอ่อไอ้เจ้าสี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ เริ่มต้นพิสูจน์ยังไงครับ เริ่มต้นพิสูจน์จากการลาก เอ บี นะครับ ลากเส้นทแยงมุม ของ รูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมรูปแรกนะครับ มีเส้นทแยงมุมยาว square root ของ a กำลังสองบวก b b กำลังสองจากพีทาโกรัส และเนื่องจากเส้นทแยงมุมสีฟ้านะครับ มันดันไปตั้งฉากกับ ด้านด้านที่มีความยาว c หน่วยพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นสีแดงหรือความยาวของเส้นทแยงมุมที่ยาวที่สุดของกล่องตรงนี้เนี่ย ก็จะมีความยาวเท่ากับ square root ของ root อีกทีนะครับ root a กำลังสองบวก b กำลังสองกำลังสอง บวก c cat กำลังสองนะครับ root ก็ตัดกำลังสองทิ้งไป ก็กลายเป็น square root a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c cat กำลังสองนั่นเอง และสำหรับกรณีที่มันเป็นลูกบาศก์นะครับ คือความยาวด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากันนะครับ ก็จะกลายเป็น a square root สามหน่วยนะครับ เมื่อ a คือความยาวด้านของลูกบาศก์ เพราะฉะนั้นลูกบาศก์ของเรานะครับมีความยาวด้านคือ สิบสอง เอ จี ก็เลยยาวเท่ากับ สิบสอง square root สามหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้น พี คิว ก็เลยยาวเท่ากับ ระยะห่างของทั้งสองระนาบหรือเท่ากับ เอ จี ลบ เอ พี ลบ คิว จี กลายเป็น สี่ square root สามหน่วยนะครับ ตรงกับ choice ข้อ D dog พอดีเลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ